มังคละเสียงดี ตีมีดโบราณ ข้าวซ้อมมือเสริมพลังงาน คู่บ้านสมุนไพร น้ำพริกแกงไทยรสเด็ด น้ำยาอเนกประสงค์พร้อมเสร็จ ความสำเร็จยิ่งใหญ่ รือไก่ตำบลกกแรด
สวัสดีค่ะ นจพพาทัวร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รพสตบ้านปักรักยินดีต้อนรับค่ะ และลำดับต่อไปเป็นการนำเสนอการดำเนินงานของนายอุเทนแก้วประเสริฐ และนางสาววราภรณ์อ้นชูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุเทนแก้วประเสริฐ อายุ สามสิบหก ปี ผมพิการทางด้านการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ ผมทำงานคนพิการเข้าปีที่สามแล้ว บริษัทที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานคือบริษัทโรงพยาบาลพญาไทสามจำกัดครับ งานที่ผมทำคือการทำความสะอาดตามบริเวณรอบนอกของอาคาร ดูแลต้นไม้ดอกไม้และคอยปรับภูมิทัศน์ ให้ดูสวยงามและสะอาดหูสะอาดตาครับ ความสามารถพิเศษของผมคือการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นเบื้องต้นครับ และผมจะคอยดูอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่ชำรุดและเสียหายที่ผมสามารถจะทำได้ครับ ผมทำงานนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ ถ้าจะถามว่างานไหนที่ผมทำแล้วรู้สึกว่าภาคภูมิใจมากที่สุด ผมว่างานดูแลปรับภูมิทัศน์ที่รพสตนี่แหละครับ ที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด เพราะว่ามีคนมาชมว่าสวนต้นไม้ดอกไม้ของอนามัยปักรัก ดูแล้วสดชื่นในตอนที่มารับบริการที่รพสตบ้านปักรัก ผมคิดว่างานดูแลต้นไม้ดอกไม้ นี่จึงเป็นงานที่ดีที่สุดของกระผม ส่วนการพัฒนาของตัวเองของผม คือผมอยากจะพัฒนาทางด้านงานเอกสาร เพื่อที่จะแบ่งเบาและช่วยคุณหมอให้ดียิ่งขึ้น เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ ผมจะคอยตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีครับ ผมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หลังจากตรวจสุขภาพประจำปีแล้วผมพบว่ามีค่าไขมันสูง คุณหมอให้ยาผมมากิน และผมจะคอยออกกำลังกายที่รพสตเป็นประจำ เน้นทางด้านการกินอาหารให้น้อยลง และกินน้ำให้มากๆ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ และผมได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วัน มหัศจรรย์อยู่แล้วครับ ผมคาดว่าผมมีค่าไขมันสูง ผมจึงปรับทางด้านในการกินของผม คือการกินจืดไม่กินเค็ม หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง คือกินขนมหวาน กะทิ และหมูสามชั้น และผมจะคอยออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการออม ผมจะนำเงินจัดสรรปันส่วนมาใช้จ่ายหนี้เดือนละ สามพัน บาท หนี้ที่ผมมีคือจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ ค่ากองทุนหมู่บ้าน และค่าออมสิน ผมจะเก็บออมเดือนละ ห้าร้อย บาท ส่วนเงินที่เหลือผมจะเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัว ผมอยู่กับพ่อสองคน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว ผมจึงคอยช่วยเหลือและดูแลปฏิบัติท่าน และผมมีรายได้เสริม คือการไปทำงานไฟฟ้าพร้อมกับญาติ ในตอนเลิกงานและวันเสาร์อาทิตย์ การช่วยเหลือสังคมถ้าผมมีโอกาสผมจะมาร่วมกิจกรรมในหมู่บ้าน วัดและโรงเรียน ผมจะคอยปลูกต้นไม้ ปล่อยนกปล่อยปลา ทุกครั้งไปที่ผมมีโอกาส ในปีนี้ผมได้เข้าร่วมโมเดลวันละสิบบาท เพื่อที่จะช่วยเหลือคนพิการให้มีรายได้ และมีงานทำเหมือนกับผม ซึ่งเป็นวิธีนี้ที่ผมได้จะช่วยให้กับคนพิการนี้ครับ ในส่วนเป้าหมายในอนาคตของผมมีความฝันว่าผมจะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง คือผมจะทำงานคนพิการต่อไปครับ และส่วนงานอาชีพเสริม ผมจะพัฒนาให้เก่งมากยิ่งขึ้น และจะได้มีรายได้ให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวให้ได้มีกินมีใช้ขอบคุณครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ อ้นชู อายุ สี่สิบสอง ปี มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทำงานเข้าปีที่สองแล้วค่ะ บริษัทที่ให้โอกาสดิฉันคือ บริษัทศูนย์การแพทย์ไทยจำกัดมหาชน งานที่ดิฉันทำคือการบริการทั่วไป เช่น ค้นแฟ้มประวัติผู้ป่วย คัดกรองเบื้องต้น เช่น วัดความดัน วัดรอบเอว ชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิตสูง วัดไข้ ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ ทำฟัน เช่น นอกจากนี้ได้จัดแฟ้มและเขียนเอกสารต่างๆ ตามที่คุณหมอช่วย และช่วยจัดใส่ยาใส่ถุงให้คนไข้ค่ะ จากที่ดิฉันได้เข้าทำงานปีที่สอง ถามว่างานไหนที่ทำแล้วรู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุด ทำหน้าที่อะไรดีแล้ว เรื่องไหนที่ยัง ยังพัฒนาให้ดีขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการทำหน้าที่ของตนเอง ที่ได้รับมอบหมาย คือการค้นแฟ้มคนไข้ให้เรียบร้อย สามารถ เสียบบัตรประชาชนยืนยันตัวตน ค้นแฟ้มซักประวัติ และจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือเคลียร์แฟ้ม เข้าที่งานไม่สะสม และคงเป็นงานบริการที่คิดว่าดิฉัน ทำได้ดีที่สุดค่ะ ส่วนถาม คำถามที่ต้องพัฒนาคืองานอะไร คงเป็นงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้านโปรแกรมง่ายๆ ที่ ฉันอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และเพื่อที่จะช่วยคุณหมออีก แรงค่ะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดิฉันได้ตรวจสุขภาพประจำปี ฉีดไข้หวัดใหญ่ หลังจากที่ได้ตรวจสุขภาพประจำปี พบว่าดิฉันค่าระดับในน้ำตาลสูงกว่าปกติ จึงได้รับยามารับประทาน ทานค่ะ จากที่เคยเป็น ผู้กลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน แต่ต้องมาเป็นผู้ป่วยเบาหวานมีโรคประจำตัว ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วัน อยู่แล้วค่ะ แต่การดูแลสุขภาพต้องมากกว่าเดิม กินยาตามหมอสั่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้เข้าแบบอย่างที่ปฏิบัติเพื่อนๆในโครงการ ซึ่งโครงการ สามารถนำมาปรับปรุงตัวเองชีวิตประจำวันเราได้ ในเรื่องของการออมการ หารายได้เสริม เงินออมเดือนละห้าร้อยที่เหลือคือนำมาใช้ในครอบครัวค่ะ ดิฉันมีลูกสามคน คนแรกอยู่มหนึ่ง คนที่สองอยู่อนุบาล คนที่สามมีงานทำแล้วค่ะ สามีมีอาชีพทำงานทั่วไปค่ะ ทำให้รายได้ไม่พอเพียงกับครอบครัว ดิฉันมีอาชีพเสริม คือขายฮอทดอกไส้กรอกและทำกับข้าวถุงค่ะ ในช่วงตอนเย็นและเวลาเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์ ดิฉันเพื่อที่จะนำรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เรื่องของการช่วยเหลือสังคมเมื่อมีโอกาส ดิฉันจะ อาสาช่วยเหลือหมู่บ้านและ ชุมชนเสมอเช่น ออกโรงทานในงานวัดหรือ ช่วยเหลือโรงเรียนเช่นกวาดขยะ เก็บขยะ ตัดหญ้าและปีนี้เข้าโครงการโมเดลสิบบาท เพื่อที่ ช่วยผู้พิการที่ไม่มีงานทำมีโอกาสเหมือนที่ดิฉันได้รับ มีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว หารายได้ช่วยเหลือครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพย์กมลทองทุ่ง ตำแหน่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรักรัก ตำบลกกแรด อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เป็นนจพที่ดูแลคนพิการทั้งสองคนนะคะ คืออุเทนแก้วประเสริฐ และนางสาววราภรณ์อ้นชูค่ะ รพสตบ้านปรักรัก เป็นรพสตขนาดเล็ก รับผิดชอบ เจ็ด หมู่บ้าน มีวัด สี่ แห่ง โรงเรียน หนึ่ง แห่ง มีศูนย์เด็กเล็ก หนึ่ง แห่ง และมีศูนย์เรียนรู้ตำบลกกแรด หนึ่ง แห่งนะคะ เราเป็นรพสตที่มีเจ้าหน้าที่ สี่ คน ทั้งนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ สอง คนที่มารับผิดชอบงานผู้พิการ เพื่อช่วยดูแลกำกับให้งานของผู้พิการดำเนินการไปด้วยดี คือ นางจันทาอินทพุก รับผิดชอบดูแลคนพิการ นายอุเทนแก้วประเสริฐ และนางสาวอรปวีณจันทร์ศรี ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ รับผิดชอบนางสาววราภรณ์อ้นชูค่ะ ทั้งนี้จากที่เรามีคนพิการทั้งสองคนมาทำงานร่วมกับรพสตบ้านปรักรักของเรานะคะ อ่า เป็นเวลาทั้งหมด สอง ปี จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงการทำงาน โดยเริ่มจากนายอุเทนแก้วประเสริฐ เดิมจากที่ทำงานเราจะต้องมีการบอกเขาตลอดว่า ตั้งแต่เช้าจนถึงเลิกงาน เขาจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะต้องลำดับความสำคัญของงานให้ มีการอธิบายงาน หรือแม้กระทั่งต้องทำงานหรือปฏิบัติงานให้ดูอย่างเช่น การตกแต่งกิ่งไม้ แต่ในปัจจุบันเขาเริ่มมีการเรียนรู้และพัฒนาการในการทำงานที่ดีขึ้นมากนะคะ เราไม่ต้องมีการบอกงาน เขามีการจัดลำดับความสำคัญของงานได้เอง คิดได้เองโดยที่เราไม่ต้องบอก มีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้ดีขึ้น เพราะเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเข้าทำงานจะไม่ค่อยพูดคุยกับคนไข้ แต่ขณะนี้เริ่มมีการพูดคุยยิ้มแย้มกับคนไข้และสามารถอธิบายให้กับผู้ที่มารับบริการเข้าใจในการบริการของรพสตมากขึ้น และส่วนอีกหนึ่งคนคือนางสาววราภรณ์อ้นชูนะคะ จุดเด่นของเขาคือจะมีในเรื่องของมีลายมือที่สวยงาม เราจึงให้เขาเป็นพนักงานบริการทั่วไปที่คอยคัดกรองเบื้องต้นกับผู้มารับบริการ คอยเสียบบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน มีการคัดกรองเบื้องต้นนะคะ เช่น การวัดความดันโลหิต การวัดไข้ วัดรอบเอว เดิมทีจากที่เริ่มมาทำงานครั้งแรก วราภรณ์ก็จะไม่ค่อยที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้ ทำงานก็จะไม่ค่อยยิ้มแย้มหรือว่าพูดคุยกับคนไข้ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ มีการพัฒนางานมากขึ้น สามารถอธิบายเกณฑ์ต่างๆ เช่น ไข้เท่านี้มีไข้หรือไม่มี หรือว่าค่าความดันผิดปกติไหม พี่จ๋าหรือว่าวราภรณ์เนี่ยสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน และในขณะเดียวกันเราจะมีการต่อยอดพัฒนา ซึ่งเดิมจากพี่เทน จุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งก็คือจะสามารถ เปลี่ยนอุปกรณ์หลอดไฟง่ายๆได้ หรือซ่อมประปาอุปกรณ์ที่เสียหายชำรุดของรพสตได้ เรามีแผนที่จะให้เขาต่อยอดไปอบรมเกี่ยวกับกรมแรงงาน หรือว่าเรียนรู้กับช่างในหมู่บ้าน ให้มีเรื่องของการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะ มีรายได้เสริมมากยิ่งขึ้นกับตัวเอง และส่วนของพี่จ๋าหรือวราภรณ์นะคะ เราจะให้เขาเรียนรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์ในการทำงานด้วยโปรแกรมง่ายๆมากขึ้น เพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการทำงานก็คือ จะให้เรียนรู้เรื่องของการค้าขายหรือว่าขายของทางออนไลน์ เพราะด้วยอาชีพเสริมของพี่จ๋าจะขายของพวกลูกชิ้นฮอทดอกทอดตอนเย็น ถ้ามีกลไกในการค้าขายมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลให้มีรายได้เสริมมากยิ่งขึ้นค่ะ และ การต่อยอดของเขาจะส่งผลหรือว่าพัฒนาองค์กรของรพสตบ้านปากรักอย่างไร จากการที่ได้ทำงานร่วมกันทั้งสองคนมาเป็นระยะเวลาสองปีนะคะ ของพี่เทนเข้าเป็นปีที่สาม ส่วนของพี่จ๋าเนี่ยจะเข้าเป็นปีที่สองค่ะ จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาศักยภาพขององค์กรรพสตบ้านปากรักก็คือ ทั้งเรื่องของโครงสร้างสถานที่ทำงานและผลงานตามตัวชี้วัด เราจะตอบโจทย์นี้คือได้จากผู้ที่มารับบริการหรือคนไข้ ทุกคนที่มาติดต่องานมานิเทศงาน จะชื่นชมเราว่าเป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน สถานที่สวยงามร่มรื่นนะคะ ทั้งนี้ก็คือมาเป็นจากฝีมือของพี่เทนนะคะ ส่วนในเรื่องของผลงานวิชาการ เราได้รับสนับสนุนเรื่องของคนมาทั้งสองคนต้องต้องต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรได้อย่างตรงจุด มันสามารถส่งผลให้จากการที่เรามีเจ้าหน้าที่สี่คน มีพนักงานคีย์ข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลหนึ่งคน มีพนักงานบริการหนึ่งคน ซึ่งมันไม่ไม่เพียงพอต่อการทำงาน เมื่อเราได้รับการสนับสนุนจ้างงานจากคนพิการมาสองคน ส่งผลให้เรามีเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งหมดเป็นแปดคนนะคะทำให้ผลงานตัวชี้วัดของเราเป็นระดับต้นๆของอำเภอกงไกรลาศและรวมถึงแฟ้มคนไข้ ยา เวชภัณฑ์ยา เรามีการจัดเรียงที่เรียบร้อยนะคะทำให้ดูเรียบร้อยสบายตาทำให้เป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าอาศัยค่ะ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทโรงพยาบาลพญาไทสามจำกัด และบริษัทศูนย์การแพทย์มหาชนจำกัดที่ส่งเสริมและมอบโอกาสให้คนทำงาน มีงานทำ มอบให้มีเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขในสังคมปัจจุบันขอบคุณค่ะ